แนะนำจักรยานที่พิเศษที่สุดรุ่นเดียวในร้านของเราเลยนะคะ นั่นคือจักรยานพับได้นั่นเองค่ะ รุ่นนี้จะเป็นสีดำนะคะ ขนาดของล้อจะเป็นล้อ 20 นิ้วเป็นล้อซี่ลวดแบบเติมลมนะคะบางคนจะมีทั้งล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังเลยนะคะเดี๋ยวปรับเบาะให้ดูก่อนแล้วก็จะพับให้ดูด้วยนะคะ หมุนตรงนี้ได้เลยนะคะ เวลาจะปรับเบาะขึ้นลงเนาะ หมุนตรงนี้อันนี้ก็คือปรับเตี้ยสุดนะคะ แล้วก็ปรับสูงก็หมุนกลับ ตามเข็มนาฬิกา นี่พอเราพอใจแล้วเราก็ตบไปฝั่งนี้ก็คือล็อกมันไว้นะคะ คือรุ่นนี้เด็กโตสามารถขี่ได้นะคะ รวมถึงผู้ใหญ่ก็สามารถขี่ได้เหมือนกัน ดูวิธีการปรับความสูงของแฮนด์กันเลยค่ะ หมุนนะคะ หมุนตรงนี้แล้วก็ปรับความสูงตามที่เราต้องการได้เลยนะคะแฮนด์ต่ำลงก็ปรับเบาะต่ำลง เด็กโตที่สูงประมาณ 150-160 เซนก็คือสามารถขี่ได้นะคะ แต่ถ้าผู้ใหญ่จะขี่ด้วยเนาะนี้คือสามารถใช้ได้ทั้งครอบครัวเลย แล้วก็ปรับแฮนด์สูงขึ้นแล้วก็ล็อกตรงนี้ไว้แล้วปรับเบาะสูงขึ้นแล้วก็ล็อกไว้นะคะ แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวต่อไปจะพับให้ดูนะคะ ว่าพับยังไง